ยาหม่องเด้อจ้ายาหม่อง ไม่ได้ท่องเด้อจ้าไม่ได้ท่อง จะท่องกับใครเล่า ก็โสดเนาะ ถ้าเราโสดเราจะท่องกับใครล่ะ มันก็ไม่มีคนท้องอะสิ เพื่อนๆมาเยี่ยมตุ๊กอย่าลืมทิ้งจดหมายน้อยไว้ที่ ไว้ที่คลิปด้วยเด้อจ้า เพราะว่าตุ๊กไปเยี่ยมในไลฟ์สดไม่เป็น ทำไมตุ๊กมีหนวด อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีหนวดไม่มีหนวด ผมผมติดที่หน้า เราก็เรียกว่าเราก็มองกระจกเราก็คิดว่าเรามีหนวดทำไมตุ๊กมีหนวดมาสั้น โอ้ยตกกระจายหมดนึกว่าแต่มีหนวด ผมขาวเรายังจะมีหนวดอีกไม่ใช่ ผมมันติดผมผมติดหนา <laughs> ทำไมตุ๊กมีหนวด <laughs> ผลสุดท้ายมันมันไม่ใช่หนวดมันเป็นผม อ่ะ โอเคเพื่อนๆตุ๊กก็ได้สามชั่วโมงแล้วเนาะสามชั่วโมงบวกกับ เอ่อร้อยห้าสิบเก้าชั่วโมงเอ่อร้อยห้าสิบเก้าร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบตอนนี้ได้ร้อยแปดสิบชั่วโมงแล้วเด้อจ้า อ่า ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตุ๊กขอลงไลฟ์สดก่อนนะจ้า ตุ๊กก็จะไปทำคลิปสั้นสิบห้านาทีฝากจดหมายหน่อยไว้ในคลิปน้อยๆของตุ๊กด้วยเด้อจ้า หน้าตาตุ๊กก็จะเป็นอย่างนั้นแหละจ้าดำปี้ลี่ จ้า เดี๋ยวตอนนี้ตุ๊กจะไปเขียนคิ้วจักหน่อยแล้วก็จะไปทำคลิป ปลูกผัก ในสวนเพราะว่าไลฟ์สดในสวนไม่ได้อีกต่อไปแล้วจ้าเน็ตหมด จ้า ต้องให้คนต้องให้ต้องให้ต้องให้เอ่อ ต้องให้ผู้ช่วยต้องให้คนไปซื้อให้ ผู้ช่วยนะจ้าต้องให้คนทำสวนไปซื้อให้อืมตุ๊กมีคนทำสวนด้วยนะเพื่อนๆคนทำสวนตุ๊กอาจจะอวบอันท้องโตโต อ่าท้องโตโตหัวละล้านอ่าแต่นิ้วนี่นิ้วนี่ใหญ่มาก โอ้ยเห็นผมตัวเองนึกว่าแต่มีหนวดโอ้ยตกกระจายหมด อุตส่าห์บอกว่าอุ๊ยทำไมตุ๊กมีหนวด <laughs> อืมฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันก็เป็นผู้หญิง ฉันก็เป็นผู้หญิงมีหนวด เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับเป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันโอ้ยนี่เพื่อนๆได้ของเล่นมาใหม่เด้อจ้า เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ไปหาหมอ ไปหาหมอ ซื้อของเล่นใหม่มาจ้า เดี๋ยวเวลาตุ๊กมาไลฟ์สด ไลฟ์สดก็จะหน้าขาวเด้อจ้า เดี๋ยวตุ๊กจะเปิดให้ดู ได้มาใหม่ ได้มาใหม่ ตุ๊กอยากซื้อไอ้กลมๆนั่นน่ะ ที่เขาที่ยูทูบเบอร์ใหญ่ๆเขาทำกันน่ะ หน้ามันจะได้สว่างสว่าง แต่แต่มันไม่มีจ้ะเขาบอกว่ามันไม่มี นี่เขาเขานี่ อ่ะ นี่ นี่ เห็นไหม ได้มาใหม่จะเราเราไม่แพงด้วย ถูกถูกหกยูโรจ้า นี่หกยูโร นี่ เวลาตุ๊กไลฟ์สดน่ะ ก็จะส่องหน้าตุ๊กหน้าตุ๊กก็จะขาว แทนที่หน้าจะดำหน้าหน้าก็จะขาว เนาะนี่ของเล่นใหม่เด้อจ้า ได้มาใหม่ เขาบอกว่าอันนี้แทนไอตัวกลมๆได้ แค่แค่แตะ แค่แตะตรงนี้นะคะ นี่ นี่ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเวลาตุ๊กไลฟ์สดหน้าตุ๊กจะขาวเพิ่นเวินอืม เห็นไหมหกยูโรเด้อจ้าใครอยากได้บอกมาตุ๊กจะซื้อส่งไปให้อู้ยดีมากๆเลยหน้าขาวเพิ่นเวินได้ของเล่นมาใหม่ เดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์สดน่าจะได้ขาว โอเคเพื่อนๆ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดให้ตุ๊กด้วยเด้อจ้ากดไลค์ให้ตุ๊กด้วย แล้วก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้ให้ตุ๊กด้วยเดี๋ยวตุ๊กจะไปเยี่ยม โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอลงไลฟ์สดก่อนเด้อจ้า ตุ๊กก็ได้